สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะพบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่ามาอีกแล้วจ้ะเนาะ <laughs> หายหน้าหายตาไปนานเนาะไม่ใช่แล้วยี่เป็นสิวอยู่เนาะยี่บอกเพื่อนแล้วว่ายี่เป็นสิวเนาะยี่ไม่ได้ออกกล้องนานนานอยู่เนาะเป็นสิวเพิ่งหายเนี่ยดูสิบอกแล้วไงว่าเป็นสาวอยู่เนาะไม่ได้เห็นหน้านานอยู่เนาะ <laughs> เป็นสิวสาวก็ยังสาวอยู่เนาะขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามยี่เนาะเดี๋ยวก็ติดตามกับเบิร์ดจ้ะเนาะ Enjoy eating with ยี่เพื่อนๆแกงเปอะเลอะเทอะอยู่เนาะแกงเปอะหน่อไม้ แกงเปอะหน่อไม้กับตับทอดแน่ๆๆๆสันตับไก่นะเพื่อนๆอร่อยอะ <laughs> นี่แกงเองนะไม่มีน้ำหรอกเพื่อนๆเอาให้มันคุกคิกคุกคิกเนี่ย <laughs> เซฟเซฟชิมตอนหน่อไม้ก่อนบอกคำเดียวว่านัวเนาะข้าวเหนียวหุงมาเหรอคะยี่เปล่าค่ะ ซื้อเนาะ <laughs> ยังไม่มีหวดยี่นึ่งไม่ได้ จิ้มเอาได้ไหมอ่ะ <laughs> อยากจิ้มอยู่แล้ว <laughs> อร่อยอ่ะแซ่บไม่บอกใครเลยอ่ะ <laughs> อยากกินมากเลยเพื่อนอยากกินมานานแล้วแซ่บยังเปิดอะไรเนาะหน่อไม้เนาะอย่าความถาเดินเพื่อนเอ้ยถ้าความบึดก็หกบึดเลยเนาะ <laughs> แซ่บเค็มไปหน่อยนะจ๊ะตับทอดเนี่ยมันเค็มไปหน่อยเพื่อน มันเค็มจริงนะยังไม่พูดเล่นแกงเปอะยิ่งไม่เค็มนะพอดี แต่ตับมันเค็ม หอมมากเลยหอมผักชะอมเลยนะชะอมกับผักคาชะอมกับผักคาเป็นว่ะอุ้ยชะอมกับผักคาอันเดียวกันแหละเพื่อนไม่ได้พูดผิด <laughs> แล้ววะชะอมกับผักคาแล้ววะ <laughs> ชะอมกับอีตู่นะใบแมงลักนั่นเองเพื่อนเพื่อนคิดถึงยังไงยี่ก็เลยมาให้หายเห็นหน้านะมาให้หายเห็นหน้า มาให้หายคิดถึงนะยี่นอนกลางวันวันนี้มันหยุดยี่นอนเพื่อนตื่นมาอยากกินมาก <laughs> แต่ว่าทำแต่เช้านะแกงเปอะโอ้ยค่ะโอ้ยเกือบเหี่ยแล้วเนาะ <laughs> หกนะ แซ่บ มันแซ่บขนาดนั้นเลยเหรอคะยี่โอมันแซ่บนะคะ แกงเปอะทำเองข้าวเหนียวซื้อมาตับทอดก็ซื้อมาพร้อมข้าวเหนียว ตื่นมาก็อยากกินก็จัดไปนะ เอาข้าวเหนียวติดมือจ้ะเพื่อนค่ะ ติดมือก็กินได้คือเก่าจ้ะเนาะ โอ้ยโป๊ะ เป็นอุปสรรคแท้ๆ หน่อไม้เขาเผาเพื่อน นี่นะ ตื่นมาทำตั้งแต่เช้า ไม่กล้าทุบหน่อไม้เพื่อนจ้ากลัวเขาด่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวเขาบ่นในไลน์กลุ่มเนี่ยเนาะ <laughs> รู้ไหมยี่ทำไง ยี่เอาหน่อไม้ใส่เขียงเพื่อน แล้วยี่ก็เอาสากกระเบือ ครึ่งอย่างเนาะ <laughs> ครึ่งให้มันแตกอะนะ เพราะว่ายี่กินแบบท่อนแบบนั้นไม่ได้ว่ายี่เคี่ยวไม่ได้เนาะ ย้ำพวกเขา โอ้ให้อยู่บ้านพระรามสองยี่เอาสากกระเบือทุบหมดละ บุบนะเนาะ บุบหน่อไม้อะนะ อันนี้ต้องทำแบบผู้ดีมากเลย ต้องคลึงจะเนาะโอ้ย เราจะได้กินเนาะ <laughs> เพื่อน เดี๋ยวเกรงใจเพื่อนบ้านเนาะยี่ตื่นมาตอน7 โมงเช้าเพื่อนบ้านบางคนอาจจะนอนหลับเนาะอาจจะสะเทือนไปข้างล่างเนาะ เกรงใจเขาเนาะเพื่อน บางคนก็ทำงานเป็นกะเนาะ อาจจะเพิ่งกลับมานอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ก็เกรงใจเขาเนาะแต่เข้าใจเราเพื่อนเนาะ เขายี่นอนหลับอยู่มีคนเอาสากกระเบือมาทุบตรงหัวนอนนี่ยี่ก็จะโวยวายเหมือนกันแหละ <laughs> ใจเขาใจเราเนาะ อย่างนี้แหละมนุษย์มนุษย์ มนุษย์เป็ดนะเนาะ <laughs> มนุษย์คอนโดเพื่อน เกรงใจเพื่อนบ้าน สังคมจะได้อยู่อย่างเป็นสุขนะ บ่แม่นตีสี่ตีห้าลุกขึ้นมาตำลุกขึ้นมาผัดบ่แม่นนะ บางคนนะโหตีหนึ่งเที่ยงคืนนะ โป๊ะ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 โอ้ยจักตำหยังเพื่อนจ้ะ แต่ห้องยี่ไม่ได้ยินนะห้องคนอื่นได้ยินห้องยี่ไม่ได้ยินนะเพื่อนเห็นเขาบ่นกันในไลน์อะนะ ในไลน์กลุ่มนะนะ ยี่ไม่ทำอะไรหรอกยี่อ่านอย่างเดียว <laughs> จะไปฟังข้อมูลข่าวสาร อย่างเดียว แล้วก็อ่านนู่นอ่านนี่เนาะ นี่ไม่เคยเป็นอะไรหรอกเพื่อน <laughs> อ่านอย่างเดียวที่คิดว่าที่เป็นประโยชน์กับตัวเองอะเนาะ ข้อมูลอะไรที่เราต้องรู้อย่างเงี้ยบางทีเราไม่มีเวลาไปอ่านในแอปนะเนาะ โอ้ยเอาซ้ำนี่ไปใส่อะไรแบบนี้โอ้ยเพื่อนย้ำตกล่องเลยว่ะเนาะ โอ้ยยังอันมันเนาะโอ้ จักมันยังอันนี้จักมันยังมันตกแล้วเนาะ ใช่อะไรนะเพื่อนมันร้อนเนี่ย <laughs> อันเนี้ยเฮ้ยนี่ใส่ทั้งเห็ดเข็มทองใส่ทั้งเห็ดหูหนูเพื่อนมันก็จะอันเนี้ยนิดนึงนะ สำหรับคนที่ชอบกินเห็ดเนี่ยเนาะอุ้ยลืมเห็ดฟางกับเห็ดออรินจิไป แซ่บ ถ้าเรากินอะไรถ้ามีพลังนะ เราก็จะอร่อยเพื่อน เราก็จะอร่อย <laughs> เราก็จะมีแรง ต่อสู้ในชีวิตต่อไป อย่าคิดเยอะเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วเนาะ <laughs> ไม่ต้องเครียดแล้วโควิดนะยิ่งเศร้าเครียดละ ตอนใหม่ๆยิ่งเครียดเครียด work from home ก็เครียดอยู่ละ <laughs> ตอนนี้ชิลแล้ว เหมือนว่าเราค่อนข้างปรับตัวได้แล้วเนาะเพื่อนๆมันปรับตัวได้แล้วนะ มันไม่กังวลไม่อะไรแล้วไง มันก็เลยซื่อๆเนาะ เพื่อนฉีดวัคซีนกันบ้างยังเนี่ย เข็ม1เข็ม2เข็ม3ว่าจะได้เนาะ <laughs> นี่ฉีดแค่เข็ม1เข็ม2นะ เข็ม3ยังไม่ถึงคิวเลย หมอพร้อมยังไม่แจ้งมาไปฉีดเลยเพื่อนๆนี่ก็รออยู่เนาะ <laughs> หมอพร้อมยู่ยี่น่ะพร้อมแล้วแต่หมอยังไม่พร้อมอยู่นะฮะ <laughs> นี่พร้อมแล้วอย่างเนาะ เพราะว่าฉีดเข็ม2เดือนมิถุนาเนาะ อันนี้เขาคงกำลังไล่อยู่นะเพื่อนๆเนาะ นี่อะไรแล้ววะ กันยา จะใกล้เข้าตุลาแล้ว ก็คงจะไล่ตามลำดับอะเนาะ ใครฉีดก่อนก็ได้ก่อน ใครฉีดเข็ม2ทีหลังก็ตามมาติดๆเพื่อน เอายี่ฉีดไอ้นั่นไงฉีดซีโนแวคอะเนาะ บางคนนะมันตะลุตูนหลายยังไม่ได้จักเข็มเพื่อนโอ๊ย คือเห็นได้หลายเนาะ ยังไม่ได้จักเข็มเนาะ ที่บ้านยู่ยี่อ่ะพระราม 2อ่ะฉีดวัคซีนหมดทุกคนแล้ว หมดทุกคนแล้วเพื่อนนะสบายใจเลยเนาะไม่ได้กลับพระราม 2มานานแล้ว2 เดือนอะ2 เดือน3 เดือนแล้วไม่ได้ไปเลย อย่างโควิดนะเนาะ ที่ทำงานนี่ก็มีคนเป็นนี่ก็ไม่รู้ตัวเองเป็นหรือเปล่า กลัวเอาเชื้อไปให้คนที่บ้านเนาะกลัวนะพี่กลัวมากเลยเพื่อน กลัวตัวเองเป็นตัวแพร่เชื้อให้คนที่บ้านเนาะเพราะคนที่บ้านอยู่เยอะนะ อยู่เยอะอะหลายคน ไม่ได้เลยถ้าติดทั้งบ้านเนาะบ่ได้เด็ดขาด วัคซีนกับไข้แน่เนาะ <laughs> ดูแลสุขภาพรักษากันไปเพื่อน อ้าวข้าวเหนียวหายอ๋อมาแมนจ้ะเนาะมันสิเบิดแล้วนะมันลบมุมจ้ะ <laughs> นี่ของพี่ <laughs> กินไปบนเรื่องรับวัคซีนไปเนาะเพื่อน กินไปบนเรื่องวัคซีนไปแล้วกัน แซ่บเบิด กินแกงอย่างนี้ไม่ค่อยเปลืองกับหรอกเปลืองนี่กินนิดเดียว เอาข้าวเหนียวจ้ำจ้ำจิ้มจิ้มกันละ <laughs> ใส่น้ำเอาเจาะ นี่ใส่น้ำเยอะน้ำมันไม่แซ่บเพื่อน เมื่อก่อนนี่กินหมูทอดเนาะ วันนี้เป็นตับทอด โหยหาแต่ตับเลยเนาะ <laughs> เสริมธาตุเหล็กนิดนึงเพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำอะไรให้กินเนาะ ทำกับข้าวแล้วพรุ่งนี้เนาะยี่ซื้อวัตถุดิบมาแล้ว ไม่ได้ทำกับข้าวมานานแล้ว จริงๆก็ทำแหละแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปลงอะเนาะ อันนี้ก็ทำเองแหละ แต่ว่าไม่ได้เห็นคลิปลง เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีอารมณ์แล้วยี่จะทำคลิปทำกับข้าวเนาะ <laughs> นะจ๊ะที่รักจ๋าสัญญาเนาะที่สัญญา สัญญาด้วยใจ <laughs> ขอนิดนึงเนาะเพลงพิสุอีกแล้วยี่เป็นโรคจิตเนี่ยชอบร้องเพลงพิสุ สัญญาด้วยใจ ชายใจเดียว <laughs> สัญญาด้วยใจถึงมีคนให้ รถยนต์และบ้านปะนะ <laughs> ร้องไม่ถนัดหรอกคอข้าวมันติดคอ <laughs> เดี๋ยวรอมานานคือชายใจเดียวเพื่อนจ้ะโอ้ยจะเจอชายใจเดียวมันละชีวิตนี้นะ <laughs> เจอแต่ชายหลายใจเพื่อน ว่าอะไรกับศูนย์อยู่เนาะ <laughs> ยี่ไม่มีอะไรหรอกยี่เป็นคนเฮฮาปาจิงโกะเพื่อน เฮฮาปาจิงโกะสไตล์ยี่เนาะ โอ้ยมันโดนแล้วค่ะแต่บอก เดี๋ยวอันนี้จะไปกินให้เบิดแล้วข้าวเหนียวนี่เนาะโอ้เหลือซ้ำนี่แล้ว แกงก็เหลือเยอะอยู่เพราะว่าเจ้าของช่องจิ้มแต่น้ำอยู่เนาะกินตอนจังเนาะ เห็ดหูหนูเห็ดเข็มทอง หอม ไม่ขนามือยี่หรอกจะกินให้หมดนั่นแหละเพื่อน ไม่ได้ไปจากเรือดอกค่ะจะกินอยู่หั่นล่ะ เพื่อนเราไม่ได้ยี่เขาจบคลิปการกินแกงเปอะหน่อไม้อันตับไก่ทอดสมีเดี๋ยวจ้าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเนาะมีอารมณ์อะไรแบบนี้มีอารมณ์กับเก่ามีอารมณ์ห้องเพลงเนาะ <laughs> มีอารมณ์กินบ๊ายบายจ้าหักสุกุสุกันจ้ะจุ๊บจุ๊บ